สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากวันช่วงวันศุกร์โดยหลุดร่วงแนวรับจิตวิทยาที่ 4,000 เหรียญลงมาทำจุดต่ำสุดบริเวณ 3,970 เหรียญ แต่ในช่วงเช้านี้ก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาที่ระดับ 4,000 เหรียญ โดยความไม่แน่นอนจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้น และยังคงมีแรงกดดันต่อราคาทองคำรวมถึงโลหะมีค่าอื่นอย่างเงิน ส่งผลให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงกว่า 100 เหรียญทำให้บางสถาบันการเงินปรับเป้าประมาณการราคาสิ้นปีลดลงเหลือ 3,500 เหรียญ และคาดว่าระยะยาวราคาอาจจะทรงตัวไม่ขึ้นมากนัก ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังเดินหน้าพบปะผู้นำในเอเชีย เพื่อเจรจาผลประโยชน์ก่อนที่จะพบกับผู้นำจีนในช่วงวันที่ 30 ตุลาคมนี้ โดยตลาดเริ่มโฟกัสไปที่นโยบายการเงินของเฟดที่จะมีขึ้นในคืนพรุ่งนี้ โดยคาดว่าเฟดอาจจะยังปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% ซึ่งอาจมีแรงหนุนต่อราคาทองคำในระยะสั้น ด้านดัชนีดอลลาร์ทรงตัวอ่อนค่าลงเล็กน้อยที่ 98.68 จุด ส่งผลให้ค่าเงินบาทแข็งค่าเล็กน้อยที่ระดับ 32.64 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่กองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ขายออกสุด 8.01 ตัน ล่าสุดถือครองทองคำที่ 1,038.92 ตัน ในเดือนตุลาคมนี้ซื้อสุทธิ 27.19 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคราคาทองคำในกราฟรายวัน ปรับฐานที่ระดับไฟโบนัชชี 38% หรือราว 3,980 เหรียญ โดยฟอร์มฐานบริเวณนี้เป็น Pattern Double Bottom ซึ่งเป็นสัญญาณบวกกับราคาที่มีโอกาส Bottom Out แต่ยังต้องรอการยืนยันโดยไม่ควรหลุดต่ำกว่า 4,000 เหรียญอีก ซึ่งการปรับฐานทางเทคนิคเป็นเรื่องปกติ โดยราคาทองคำในระยะสั้นได้เข้าสู่ทิศทางขาลง หากปิดหลุดระดับ 4,000 เหรียญลงมา โดยประเมินว่าหากราคาจะหยุดปรับตัวลดลงได้ ต้องกลับมาทรงตัวที่เหนือ 4,100 เหรียญ ภาพรวมของกราฟทางเทคนิคเข้าสู่ oversold โดย indicator ต่างๆ เริ่มกลับมาเข้าสู่จุดสมดุล กรอบแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ 3,980 เหรียญ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 4,050 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 61,300 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 62,400 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 3,980 เหรียญ แนวรับที่ 2 3,950 เหรียญ แนวต้านที่ 1 4,050 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 4,080 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ